สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยเกิดเรื่องไงแล้ว
เป็นหยังจังสัน
หมาก็ยัง <laughs> บักลา
พุ่นแหม่รถแหม่รถอยู่พุ่นแหม่
สิไปใช้น่ะคือยังสั่นลงบ่ได้ดอก เกิดเรื่องไงแล้วฮะหมังจอดรถบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ถ้าเขาเจ้า น้องน้องก็หลายเสียปีนี้หลายกว่าปี
เขาเจ มันจอดบ่ได้อยู่นี่
แม่น
ที่แล้วอีก
ผู้ใดมาผู้ใดมาคำเด้อ
แม่น บ่มีหม้องจอด
จบเกม
เสียใจแต่ว่าลงไดได้นี่
เอาแม่
รถเล่ลงไดได้นี่
แม่นอันมาลองเมืองก่อนครับ อันมาลองลง นี่นี่นี่ลงได้
มาลองลงมึงแน่
<laughs>
ว่าเล่มันลงได
แม่นครับ <laughs> คันเราคันเราผ่านกันแล้วก็แสดงว่าคันอื่นก็ลงได้
อีเล่ก็เอียงเอียงออกว่าแม่นติ
ได้ลงได้รถคอยลงได้ได้นี่นี่
เอียงลง เอียงลงได้เด้นี่
อุ๊ยอย่าว่า
ไปนี่ลงได้ได้นี่
นี่ห้อยรถเขาเจ้าลงอยู่นี่
เออ
เอียงลงได้เด้นี่
รถไอ้ฮอดดี้ยังสบายครับ รถคันใหญ่
พี่โฮมประตู
พูดแล้วไอ้ายพูดแล้ว
อุ้ย พี่น้องครับ มื้อนี้ได้ตลาด เอ้อบ่แม่น ได้หม้องนอนใหม่ครับ
กายยัดปวงไปจอดรางสิได้ต้องรถยัดปวงจอดรางนะพี่กาย
เห็นบ่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วคันใดมาแล้วสังรถสังกะสีมาแล้ว
อิหยังล่ะ อิหยังมา
รถสังกะสี
โอ้ย
จอดแล้วอีกออกทางออกแน่แท้
ตื่นเต้นเดะนี่ ตื่นเต้นตั่วมันว่ารถ อั่น รถ รถคอนวอยมาแม่งคือสิเก็บของแล้วเร็วแท้ซั้นเดะ
บ่ได้นอนน้ำปลาอ่อยอีเฮาทงหน้า
จักอยู่ไสปะไว้เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
พูดมาแม่นติ
นี่
ทงหน้าเขาหน้าปีหน้าปังอีพอเราจะมาลองมึงแน่พอ
โอ้ บ่
เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออลองเบิ่งพอไปหาไปลองเบิ่งนี่เด้พี่เล็กเหรอ
โอ้ยเนาะ พู้นแหย่กันว่าซั้นรถพ่อค้าหลายกว่ารถหมอลำ สุดยอดอีหลีครับ
บริการดอกบริการดอก
เราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ คันไปนั่นก็สิ
ครับ
ผมหยับแล้วครับ ไปนั่นก็ว่ารถมิกสิลงของครับ
งาน
ปีที่แล้วครับ อืม มานี่ก็ว่ารถ อั่น โคตรสุดสุดกับรถ อั่น ครัวสิลงนี่ เออ สรุปคือบ่มีหม้องจอดนั่นล่ะ พู้นลงทุ่งนา
รถหกล้อนั่นลงของไว้แล้วก็ลงไปจอด
โอ้ แม่น โอ้ ร้อน อากาศดีครับมื้อนี้ ร่มเบิดมื้อครับ อากาศดีร่มเบิดมื้อ จักร่มแนวใดดอก
ตัดงาไม่ออกเอาลงนี่ล่ะ
ตัดต้นหลวงแล้วตอนนั้นคือต้น
พอแล้วตัดงาออกขึ้นนี่ออกเอาลงไปนี่เลย
ของของไอ้ ไอ้ฮอดดี้ลงยากแล้ว
แม่นเลย
เพราะว่ารถคันเลาคันสูง ของเรามันก็ได้อยู่แต่ว่า
ได้ละรอดไปนี่แล้ว
ย้าน
เฮ้ย
เออผุนโฮมผุน
คันแม่นเอารถไปจอดพู้นได้เนาะ
เยี่ยมมันแล้ว
ออกงานได้บัดนี้พวกมันสิเก็บหันแล้ว
มันลงได้อยู่นี่ทางลงได้นี่
ไม่ มันก็ ก็ต้องท่าแหละครับ
แต่ว่าต้องทางเขาเจ้าเก็บเวทีแล้วเบิดพู้นแหล้วจังสิได้ไป
แม่น
ปัญหาของมันน่ะ
ฟังผุนบ่มีโฮมเป็นบ่
เพราะว่าปีที่แล้วรถบัสเสียบพู้นเดะ เสียบร่องทางพู้น ลงไปพู้น
เดี๋ยวถ้าเอาเอารถลงมานี่เดี๋ยวกันจอดมาโฮมโฮมคนตรงนี้ล่ะลมไปผมไปลมไป
ยาว แต่ว่าตอนนี้มันร้อนแดด
เอาจังซี่ซะ
บ่อยาก
เอารถแมคโครมาจกออกเบิดต้นไม้หมู่นี่
เอิ้นเอิ้นนายกมา
แล้วเอิ้นเอิ้นรถถมดินมาถมนี่ถมทั้งหลังเบิดซะไป
เออ
หรือว่านั่นคันมันฮ้อนเขาก็ไปซื้อไม้ขุดล้อมมาปลูก
ไม่
ป๊าดเรามาลำมื้อเดียวเดะนี่เรามาลำมื้อเดียวเดะนี่
ไอ้
ว่าแม่นต้อนรับนายก
โต ไอ้โตแล้วว่าไปหาลอยนึงจะได้ละเตี้ยมีปัญญาซื้อไม่รอบ
เรามาลำมื้อเดียวเดะนี่
ไปไหนพุ่นบ่
พุ่นพุ่นพุ่นห่มพุ่นน่ะคืออยู่ดอก
โอ๊ยระวังไก่เด้อครับ
ไก่บ่เป็นไดดอกขี่ไก่นี่
ไปฮอดดี
ไปยังแห้งเด้
ไก่บ่ปานใดเด้อระวังขี้ไก่หน่อยล่ะติ
เดี๋ยวแมนเด้
เนี่ยปีที่แล้วผมนอนนี่เด้นี่
นี่แหล้ว
นอนอยู่แล้วไอ้
แดดร้อนๆแล้ว
ปีที่แล้วไม่
จั่งใดนอนหลับเฉยแหม
ไอ้ไอ้ปีที่แล้วต้นไม้มีใบเด้มาปีนี้ต้นไม้บ่มีใบล่ะต้นนี้ล่ะ
มันเมื่อยดิ
แม่นบ่ผ่านคักร้อนแดดอะบัดนี้
เสียงแห้งๆจังสิไฟต่ำเขาดิเนาะ
ไอ้มีเสียมมีจอบ
สุกแล้วครับพอดีสุก
ลาสิคุณลุมนอนเลยคุณลุมนอน
จิ
ว่าสิไปนอนแช่น้ำก็ย้านตื่นบ่ทัน
โอ้ยตื่นทันมันล่ะเราสิงมหา
มันเย็นโพดมันสิเย็นนะมัน
เอิ้น
ตีล่ะ
สิเย็นโพด
แมคโครมาจก จกให้มันหอดตาน้ำฮะเขาจังแซ่
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนน่ะวงไหนเล่น
เอ่อ
เขาว่าเรามื้อแรก
นี่แหละ
เอาห้องมาเรียกสิ
เมื่อแรกบ่
แม่น
รถเฮาเบิด
มื้อระเบียบ
ว่างกับระเบิด
ฮะ
มื้อระเบียบ
กำลังเดือดของน้ำอยู่ไกล
คือมีอันขี่ขยะก่อนเราแล้ว
อะไรล่ะคำแพงเฮา
จั่งว่า หรืออาจจะมีก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เออรู้จักอยู่
คันว่ามี
เพราะว่าเราคันมันมีหมอลำเมื่อคืนมันต้องเศษขยะต้องหลายกว่านี้เนาะ
เพราะ
แม่น
เพราะเป็นงานแรก
มันมีสร้างมาลงอยู่
เป็น
บ่
ผมบ่กล้าย่างไปเหี่ยววันเข้าไปคันมีหมอลำแต่เมื่อคืน
งานแรก แม่นครับได้กินแล้วครับ
มันมีอัน
ได้กิน
มันมี มันมีสร้างมาลงอยู่นี่
มันเป็นงานแรกเพราะว่าเขาเจ้าแห่
เมื่อวานเขาเจ้าเออๆๆๆแม่น
แต่พอมันมีจังมีขยะแล้วมันมีสร้างมาลง สร้าง
ทางซี่ทาง
บ้านหยังก่อนนี่บ้านหยังก่อน
บ้านท่าม่วงครับ
ซี่
บันทาม่วง
ท่าม่วงตำบล
วัดป่าศักดารามบ้านท่าม่วง
ท่าม่วง
อำเภอเอาเอา
ตำบลท่า
อ
อำเภอเสรภูมิ
โอ้ ย
ตำบลท่าม่วงอำเภอ
เสลภูมิ
โอ้ยไอ้บ้านแม่
ศรี
จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเกิด
ร้อยเอ็ด
ครับผมพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมียง
เอา
ขอบคุณที่รับชมครับ
เอ้า เอ้า คือหากิน
ไอ้ไอ้ลง
หลอก หลอกถามหมู
ลงแล้วเนาะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สุดยอดอีหลีว่ะ
จะสามนาทีก่อนเด้อไอ้
หลอกถามหมูแล้วก็แล้ว
โอ้โฮบ่ต้องตอบเองเนาะโอ้แจ๋วๆ
เจ้าของว่ามีข้อมูลเนาะก็เลยถามหมู่สดตัว
ว้ายผักขี้เหล็กคือเป็นตาเก็บต้ม
เป็นตาเสียบยังมามึง
ผู้นั้นได้เลย
เก็บกินที่หลายๆแต่แมงบง
เอาแก้วมา เอาแก้วมา เอามาจิ้มกินคือจั่งอั่นฝรั่งนั่นแหม
ไอ้เห็นแต่ว่าลาเขียวกับสิให้ลากินคือร้อนผักขี้เหล็กมันก็บ่แม่นเด้ไอ้
บ่ได้ว่าหลาเขียวว่าตัวนั่นไม่เขียว
ไอ้วันดีแม่
พู้นทางพู้นเริ่มแสดงการแสดงแล้ว
แต่ยังสองคนอยู่ครับนี่
ทางพู้นตั้งร้านแล้ว ทางพี่หาหม้องนอนทันได้ได้อยู่
สาเหตุเป็นหยังที่เลื่อนรถมาไว้ฝั่งทางนั้น
อุ้ยข่อยเห็นละไอ้ข่อยเห็นเจ้าเรียนอยู่ประมาณสามเทื่อนี่ล่ะ
แม่น
สามเทื่ออีหลี
เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มาไล่นี่หมดขั้วก็จอดนี่
เวน
รถหกล้อจอดนี่เขาบ่ได้ให้จอดนี่เลยรถ
พี่
พี่ไก่นี่พี่ไก่เพิ่นให้จอดเลี้ยวซ้ายเขาอ่อนเลี้ยวเข้าไปแน่
มันไปลงทงพุ่น นอนทางนี้มันยังจื้อได้เปิดพาวิ่งไปนอนอยู่ศาลาพุ่นหมู่บ้านโอ้หมู่บ้านพี่
พี่ไก่พี่ไก่
ใช่แม่
ผมมาแต่หึงหมู่บ้านหมู่บ้านคือรับอยู่ทั้งผม
วิ่งมาช่วงแรกๆเนี่ย
เออๆช่วงแรก
ครับแม่ติ๋มพากันไปนอน ไปคุมมันอาบน้ำพุ่นนม มักอาบน้ำ
แสดงว่าปีว่างานมันบ่มาอาบน้ำ
แม่น
พันปีวังหันนี่บ่อาบน้ำสิมักสิดังได้คน
ปีน
เออ
แม่น
คนบ่อาบน้ำนี่เห็นว่าเริ่มได้เด้นี่
นี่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  มันอาบน้ำ
มีปีหน้าบ่แม่นกูสิดังซะบ่เนาะบัดนี้
บ่คู่เวทตรงรูป
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน
โอ้แบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องเจอมือมิก แบบนี้ต้องเจอมือมิก
มือมิก
ต้องให้10 คนเด้อ
โอ้ เจอมือมิก
ต้องให้10คนก็บ่ผ่าน
เอาหมู่บ้านคืออันไปขอเบอร์โทรเบอร์โทรซุ่มไหลสด
ขอเบอร์โทรหยังเขารีนิดให้เออ
บ่แม่นบ่คือว่าเดี๋ยวโทรหานะคือว่าซั่นน่ะ
อุ๊ย เขาบ่หามาหากินจ้อ
พ่อพ่อ
โอ้มันกำลังฮอตเด้
เพราะส่ำนี้ดอก
กระแส
เออกำลังมืออีก
พี่มอดจะว่าเอาเอาลูกมาอุ้ม
มึงต้องเอาสายซุ่มเลี่ยแหมสายเลี่ยแหมสายมิก
งัวบ่
บักเงาะ
เอางัวไปสิบ่
บังงอดดิ
บักเงาะท่อน้
โอ ย
โอ้ยอย่าว่าบักงอดเถอะ
พี่น้องครับพอกันคลิปหน้านะคะ
อัน
เนี่ย
ไอ้มอดไอ้มอดจนว่าได้เอาอันนี้มาอุ้มไว้
โอ้สิพาไปใช้อีผากมึง
มาลงก็ได้เอ้า
แดดมาแห้ง
มาลงก็ได้
ว่าเน็ตเน็ตบ่ดีล่ะ
นี่ใบเป้าผู้ใดปวดแข้งปวดขาไปย่าง
เอาพี่น้องครับ แบตสิเบิด
ต้องเล่นเบ็ดเบิดดอกมัน
คือประสาท
สามคลิปแล้ว
เอาพอลง
ฝากกดไลค์ติดตาม
ลง
Subscribe ครับ
ลงลงลง
พ้อกัน
ลง
พ้อกันคลิปต่อไปครับ
ลงแม่
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะครับ
ลงไป
เออเอาเอาให้แล้วให้แล้ว
ลงคลิปไหม
โอ้
ลงคลิปด้วยนั่น
เฮ้ย เราจะ
เอาบัดทีนี้เราสิไปจอดรถไสเอา
เนี่ย
ไปจอดพุ่นบ่ แล้วก็ไปยับใหม่ติ
แม่นจอดพูดหมดแล้วจังสิ
มือร้อยสี่สิบโลหนึ่ง
เสียบนั่นมาสั่นเอา
การถล่ม
แม่นบ่
ร้อยสี่สิบแปดโล
แม่นแต่สั่นเฮาบ่มีหม้องจอดคันเพิ่นมาให้เขานี่ก็จังสิได้เขานี่มันแรงเพราะมันแดด
ร้อยตีไปเลยร้อยห้าสิบโล
อ๋อ
ห่มแล้ว
โอเคครับพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
พอสิไป